ครับก็สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ สำหรับวันนี้ ก็ฝนก็ ตกมา 3-4 วันแล้วครับ สำหรับที่ จังหวัดจันทร์นะครับ ท้องฟ้าก็ไม่เปิดเลยนะครับ ก็มืด มีเมฆมาก ฝนตกเป็นช่วงๆนะครับ ใน ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะ มาตามทุเรียนอายุ 4 ปีนะครับ ที่ เตรียมต้นทำใบ เพื่อที่จะ เอาดอกปีนี้นะครับ มาตาม มาอัปเดตให้ พี่น้องเพื่อนสมาชิก หรือท่านที่เข้ามาใหม่ได้ดูนะครับว่า ทุเรียน ที่จะเอาดอกเอาลูกในปีแรกนะครับสำหรับ ที่มีอายุ 4 ปีนะครับ ว่า ลักษณะใบ หรือการแตกยอด เขา พัฒนาการแตกยอด หรือการดูแลใบ เป็นอย่างไรครับ ก็จะมานำเสนอในคลิปนี้นะครับ ไปชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นทุเรียนต้นอายุ 4 ปีนะครับ ที่จะ เตรียมต้นทำใบ ที่จะเอาดอกในปีนี้นะครับ ก็คลิปที่แล้วผมก็ได้ลง คลิปไว้ให้ดูนะครับ ช่วงทำใบชุดแรกนะครับ ครับ ก็เลยมาตาม การ พัฒนาของใบลำต้นนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่งก็ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ บำรุง ปุ๋ย ดึงยอดในใบชุดแรกนะครับ ยอดใบก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็มีใบแก่มาเต็มที่นะครับ ก็มีใบเขียวเข้ม เขียวเข้มดีนะครับ ครับแล้วก็หลังจาก ที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกไปเพื่อที่จะ ดึงยอดดึงใบในชุดแรกนะครับ ก็ ผ่านไปก็ได้ทำการ ใส่ปุ๋ย ตามรอบนะครับ ก็ จะเป็นทางดินก็จะใส่ 15 5 20 นะครับ แล้วก็ร่วมด้วย ยิปซัมนะครับ แล้วก็ส่วนทางใบก็จะเป็นพ่นจุลธาตุอาหารพืชนะครับ แล้วก็ สะสมทางใบก็จะเป็น จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมบอรอนและปุ๋ยน้ำสูตร 5 25 30 นะครับ นี่ครับก็ลักษณะใบก็ ใบเขียวเข้มดีครับลักษณะใบใหญ่ดี นะครับ แล้ว ในคลิปนี้นะครับก็จะมี ยอดในใบชุดที่2เริ่ม มียอดแตกมานะครับ ก็เริ่มมียอดแตกมา ค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับนี่คือใบชุดที่2นะครับ ลักษณะใบยอดก็ถือว่า ใช้ได้นะครับในการที่เรา เติมธาตุอาหาร ธาตุหลัก ธาตุรองธาตุเสริมไม่เพียงพอนะครับ ครับใบก็ดีครับยอดก็มาดีครับในการ ครับยอดก็มาดีนะครับ นี่ครับก็เอา มาอัปเดตมาติดตามให้ พี่น้องเพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับว่าการพัฒนา ของใบ และยอดก็ค่อนข้างดีนะครับ ครับส่วนปุ๋ยทางดินผมก็จะใช้ตัว สูตร15 5 20ตลอดเลยนะครับบวกกับ ยิปซัมนะครับ ส่วนทางใบก็จะเสริมด้วยพวก ตัวธาตุอาหารพืชแล้วก็แคลเซียมบอรอน บวกปุ๋ยน้ำนะครับสูตร15สูตร5 25 30นะครับ ก็จะเป็นตัวสะสมอาหารทางใบ ครับก็จะประมาณนี้นะครับมาอัปเดตติดตามให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นใบชุด2นะครับที่ออกมา ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ